สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุน ประจำเดือนเมษายน 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่ค่อนข้างที่จะว้าวุ่นใจนะ เข้ามาทับอยู่ในช่วงเดือนนี้ เป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีมิถุนเองต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ปัญหาเรื่องของการทำงาน ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งหรือความว้าวุ่นใจยังเกิดขึ้น รวมถึงปัญหาด้านความรักเรื่องสุขภาพนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะ เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ร้อนนี่แหละต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ไพ่ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งใบแรกก็เป็นไพ่เดอะมูนด้วยนะ คือความวิตกกังวล ความเครียด คือทุกข์ใจมากนะคะแล้วก็อาจจะกังวลใจเยอะนะคะ จนเกิดในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะเป็นความทุกข์แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าเลย อันนี้จะต้องรู้จักที่จะลดในเรื่องของความเครียดลง แล้วก็มีสติจะทำให้ผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้นะคะ รวมถึงในเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆ นี่ขอให้รอบคอบนิดนึงหรือตรวจสอบให้เยอะๆ บางคนก็เครียดเรื่องการเดินทาง บางคนก็เครียดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของยานพาหนะนะหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเข้ามาทำให้เกิดความทุกข์หรือเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น โดยเฉพาะปัญหานะคะในเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็ยังต้องรอบคอบด้วยนะคะ ในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะคะหรือเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง เดือนนี้ดีมากๆนะหน้าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วพลิกร้ายให้กลายเป็นดีนะคะ แล้วก็ยังเข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตากันในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เป็นตำแหน่งที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่คอยดูแลรักษาหรือคุ้มครองดวงชะตาอยู่ในช่วงเดือนนี้ บางคนก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการทำบุญขึ้นบ้านนะคะ หรือว่าในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ในเรื่องของนะคะความเป็นสิริมงคลเนี่ยนะคะ ก็เกิดขึ้นกับคนในบ้านด้วย ฉะนั้นตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะหน้าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ หรือเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ ยังช่วยเหลือกันอยู่นะคะ ยังมีความยุติธรรมนะคะเกิดขึ้นในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่ดีนะคะบริวารที่ซื่อสัตย์ว่านอนสอนง่ายนะ เข้ามาช่วยเหลืองานนะคะในตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ยนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีจะมีข่าวดีด้านการเรียนหรือด้านการทำงานในช่วงเดือนนี้ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานต้องระมัดระวังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็เป็นตำแหน่งอิทธิพลด้วยนะซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีมิถุนเองนะคะเกิดปัญหาหรือเกิดความว้าวุ่นใจมากๆเลยนะคะฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนโดยที่ลดอุณหภูมิความใจร้อนลงนะคะเลิกจู้จี้จุกจิกนะคะแล้วก็เลิกสร้างปัญหานะคะหรือว่าพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องของความไม่เข้าใจหรือความขัดแย้งกันในช่วงเดือนนี้ให้มากที่สุดเลยก็เป็นเดือนที่ยังมีความสบายใจหรืออยากจะกลับไปปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็ยังแนะนำว่านะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ ปัญหาต่างๆยังคลี่คลายไปได้นะคะรวมถึงยังมีผู้ใหญ่นะคอยให้คำปรึกษาหรือยังคอยให้คำแนะนำสำหรับในช่วงเดือนนี้อยู่นะสิ่งที่อาจจะต้องรอบคอบก็คือเรื่องของความคิดนะที่เกิดขึ้นแล้วนะคะต้องลงมือทำนะคะอย่างจริงจังถ้าคิดแล้วไม่ทำนะคะก็จะส่งผลด้านลบแล้วเรื่องของการเข้าหาผู้ใหญ่หรือการขอความช่วยเหลือนะคะหรือว่าในเรื่องของการขอความเห็นใจหรือขอความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่เนี่ยต้องมีนะจะทำให้ดวงชะตานี่ได้รับการอุปถัมภ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยนะต้องบอกว่าเดือนนี้ค่อนข้างประสบปัญหาในช่วงต้นเดือนนะ อาจจะมีปัญหาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ทำให้เรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนะหรือปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะก็ไม่ได้ส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ดีเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยนะอาจจะเข้ามาขัดขวางทำให้เรื่องของการทำงานในช่วงต้นเดือนไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็ยังมีความทุกข์ความกังวลใจในหลายๆเรื่องหรือการเดินทางหรือการติดต่อธุรกิจการงานต่างๆมันยังเคลื่อนไหวยากนะคะพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือมีเรื่องของคู่หูหรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะหรือการทำงานประสานงานกันแล้วทำให้ในเรื่องของการทำงานเกิดโอกาสหรือเกิดความราบรื่นนะคะแล้วก็ส่งผลดีนะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยนะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังช่วงต้นเดือนนะคะพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วการทำงานก็จะดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะต้องรอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนโดยเฉพาะปัญหาเอกสารด้านการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของการซ่อมรถนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเสียค่าปรับนะคะในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะการเปลี่ยนอะไหล่รถอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ไม่ควรลงทุนในช่วงต้นเดือนนะ แล้วก็ต้องรอบคอบอย่าใจร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ หรือการลงทุนด้วย ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มองว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังที่สุดเลย เพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่เสียหาย มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกง มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการซ่อมแซมปรากฏขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของยานพาหนะ เรื่องของการ เดินทางต่างๆเนี่ยยังทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายแล้วเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย ซึ่งต้องระมัดระวัง พอเข้าไปสู่ในช่วงปลายเดือนแล้ว การเงินหน้าที่จะกลับมาแล้วส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุน เพราะยังเห็นไพ่การเงินหรือไพ่เหรียญดีๆปรากฏขึ้นอยู่นะ ฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าการเงินยังดีนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงต้นเดือนขอให้รอบคอบนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเอกสารด้านการเงินต่างๆ นี่ต้องตรวจสอบหลายๆรอบเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยนะคะ ต้องมองว่าเดือนนี้ คนโสดมีเสน่ห์นะ หน้าที่จะมีคนเข้ามาพัวพันค่อนข้างมากนะคะ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่ยังไม่ลงตัวนะ บางคนก็ยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักนะคะ ก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นนะในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ความรักก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ โดยเฉพาะช่วยกันทำงาน ช่วยกันเลี้ยงลูกนะ ช่วยกันดูแลครอบครัว แต่เดือนนี้ก็จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการทะเลาะกันนะคะ หรือมีเรื่องของปัญหาที่ขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะ อันนี้ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์ แล้วก็พยายามปรับความสัมพันธ์กันด้วยในช่วงเดือนนี้ รวมถึงอาจจะมีความรู้สึกหึงหวงนะคะ หรือว่าคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของเสน่ห์ หรือมีคนเข้ามาติดพันน่ะ หรือมีคนเก่าๆเข้ามาพัวพันนะ ทำให้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่านะคะ มีความระแวงสงสัยในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันให้เยอะๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ต้องระมัดระวังนะ เดือนนี้จะมีปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรน มีปัญหาโรคซึมเศร้านะคะ ต้องรอบคอบ รวมถึงเรื่องของการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะ นะคะ เรื่องของของเหลวในร่างกายน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะ ปัญหาโรคความดันโรคหัวใจนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปัญหาด้านกรดไหลย้อนนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารด้วยนี่ต้องรอบคอบในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการขับขี่รถหรือยานพาหนะในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ให้มากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังบอกว่าการทำงานเนี่ยนะคะควรที่จะอยู่นิ่งๆนะคะรอดูสถานการณ์ไปก่อนถือว่างานหรือธุรกิจเนี่ยยังมั่นคงนะคะแต่ก็เป็นเรื่องของการทำงานที่อย่าเพิ่งเคลื่อนไหวนะแล้วก็ต้องรู้จักบริหารในเรื่องของการทำงานนะคะให้ดีในช่วงเดือนนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยสรุปแล้วไพ่ยิปซีเตือนนะจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายปรากฏขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมหรือปัญหาด้านสุขภาพเนี่ยอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายแล้วเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงปัญหาด้านคดีความต่างๆนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่ยิปซีก็สรุปว่าสำหรับคนโสดจะมีคนนะคะที่มีฐานะ การเงินเข้ามาพัวพันนะแต่ความสัมพันธ์รักนะคะก็ยังต้องพัฒนาไปก่อนนะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีเพราะคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีฐานะหรือมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีนะคะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนานะคะเราก็ค่อยๆศึกษากันไปนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันอยู่นะคะแล้วก็มองว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังปรับกันได้นะเพียงแต่ว่าอย่าทำให้เรื่องของความรักมีแต่เรื่องของผลประโยชน์ต้องหาเวลาเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็สรุปว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆเดือนนี้ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญนะคะไปสะเดาะเคราะห์นะคะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเลือด ผ้าห่อศพโลงศพหรือการบริจาคทานนะคะการทำโรงทานการบริจาคทรัพย์ในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะผู้ที่ประสบนะคะความลำบากต่างๆนะคะจะทำให้สุขภาพร่างกายนี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะบอกกล่าวว่าอย่างไรนะคะไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานเนี่ยนะคะยังเป็นเดือนที่อาจจะต้องใช้หลักการเจรจาแล้วก็อย่ารีบร้อนนะคะและให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะคะเป็นเดือนที่ยังต้องแบกรับในเรื่องของภาระหรือหน้าที่การทำงานในช่วงเดือนนี้อยู่ขอให้อดทนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่การเงินยังไม่ชัดเจนนะคะในเรื่องของรายรับหรือในเรื่องของรายได้แล้วก็ยังเป็นเดือนที่ยังต้องมีปัญหาการซ่อมแซมในเรื่องของยานพาหนะนะคะต่างๆด้วยนะคะยังเป็นเดือนที่ต้องแบกรับภาระในเรื่องของการเงินหรือปัญหาหนี้สินเนี่ยอันนี้ให้รอบคอบไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครให้ระมัดระวังนี่เตือนสอดคล้องกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะแต่เป็นความรักนะคะที่ยังมีความรู้สึกว่ากลัวว่าความสัมพันธ์จะไม่ยืนยาวนะคะยังมีปัญหาให้ได้กลุ้มอยู่นะฉะนั้นคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะถ้าถามว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์รักที่ยืนยาวไหมก็ยังไม่ยืนยาวต้องดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาต้องปรับความสัมพันธ์กันนะคะยังมีปัญหาความกลุ้มใจหรือมีเรื่องของความแคลงใจปรากฏขึ้นในเรื่องของความรักฉะนั้นต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะไพ่แสงสุขก็ ชี้นำคล้ายไพ่ยิปซีนะให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของความดันโรคหัวใจนะคะหรือการไหลเวียนของเลือดต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมนิดนึงก็คือปัญหาด้านสายตาหรือการขับขี่นะคะในเรื่องของยวดยานพาหนะนี่ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดราศีมิถุนในแต่ละวันเป็นอย่างไรนะ จะได้รู้ว่าวันไหนที่ต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เกิดราศีมิถุนวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ ต้องรอบคอบที่สุดเลยนะ เพราะว่าเป็นเดือนนะคะที่จะมีเรื่องของความกังวลใจค่อนข้างมาก แล้วก็จะติดขัดหลายๆเรื่องด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานต่างๆ หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ถูกกดดันนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานไม่ค่อยที่จะส่งผลในด้านดีเท่าไหร่ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังแล้วก็มีสตินะคะ จะทำให้ผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ เดือนนี้อาจจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือว่าถูกทรยศหักหลัง ถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ให้เยอะ เพราะตำแหน่งของผู้ใหญ่ยังเป็นตำแหน่งที่ให้การช่วยเหลือนะคะ หรือตำแหน่งของญาติพี่น้องเนี่ยยังเข้ามาให้ความยุติธรรมอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ เป็นวันที่มีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะกว่าทุกวัน แล้วก็มีโอกาสที่จะถูกโกงมากกว่าทุกวันด้วยนี้ยังต้องรอบคอบการซื้อการขายในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะการซื้อที่ต้องลงไปตรวจสอบด้วยตัวเอง บางคนเนี่ยซื้อโดยที่ไม่ได้ลงไปดูมันจะเป็นการที่เราซื้อที่ที่เป็นที่ตาบอด หรือที่ที่เป็นทางตันที่ที่มันแบบอาจจะไม่ได้มีเรื่องของมูลค่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ ที่ทิ้งขยะแบบนี้ อันนี้ต้องลงไปดูนะ ส่วนในเรื่องของความรักไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ต้องปรับความสัมพันธ์กัน เดือนนี้อาจจะมีปัญหาชีวิตคู่ ความระแวงสงสัย อาจจะมีเรื่องของการใช้กำลัง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทถึงขั้นแยกกันอยู่เลยนะ ต้องระมัดระวัง บ้านที่อยู่อาศัยหรือพื้นที่นะคะ เป็นพื้นที่ที่ใกล้วัดไหมนะคะ หรือติดเจสารที่รกร้างหรือเปล่านะคะ ก็ให้ไปดูแลไปถางทำความสะอาดให้ดีนะคะ จะได้ทำให้เกิดความเป็นมงคลนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของเจ้าที่นะคะ ถือว่าบ้านหรือบริเวณที่นี้เจ้าที่แรงนะ ฉะนั้นต้องทำให้ดีทำให้ถูกต้องนะคะ และก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี่ถือว่าดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ดวงชะตาจะแคล้วคลาดนะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ ยังประสบความสำเร็จแล้วยังมีความก้าวหน้าในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะ หรือการไปเรียนต่อไปศึกษาต่อนี่ถือว่าส่งผลดีเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพการเงินที่ส่งผลด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ แต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่โดดเด่นนะ ต้องพัฒนากันไปก่อน หรือผู้ใหญ่อาจจะสรรหาในเรื่องของคู่ครองมาให้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่ยังเข้าใจกัน รวมถึงเดือนนี้ต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะ แล้วก็สร้างกุศลเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่พระเนี่ยเข้ามาอยู่ในวันของตัวเองนะ ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่กับพระอรหันต์ในบ้าน จัดหิ้งพระให้สะอาดสะอ้าน แล้วก็ออกไปขอพรกับพระผู้ใหญ่ที่เราเคารพบูชาหรือการใส่บาตรช่วงเช้า นะคะ จะทำให้นะคะบุญกุศลส่วนนี้เข้ามาช่วยเหลือทำให้ดวงชะตาเรานะคะ มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตลอดเวลาเลยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะเหนื่อยในเรื่องของปัญหาแต่จะสามารถแก้ไขไปได้ เป็นเดือนที่ต้องพึ่งพาตัวเองต้องมีเรื่องของการตัดสินใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีการทำงานเป็นคู่นะคะ หรืออาจจะมีการประสานงานเกิดขึ้น ก็จะได้คู่หูที่ดีนะคะ หรือมีที่ปรึกษาหรือ partner ในเรื่องของการทำงานที่ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้ยังมาจากงาน ถือว่าการเงินยังส่งผลดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่เป็นความรักที่ยังต้องพัฒนากันไปนะคะ อย่างต่ำ2สัปดาห์หรือ2เดือนนะคะ ถึงจะชัดเจนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องปรับกัน แต่ยังเป็นคู่ที่ยังปรึกษากัน เป็นที่ปรึกษากันหรือยังช่วยเหลือกันอยู่นะคะ เดือนนี้อาจจะต้องมีเวลาไปตรวจสุขภาพร่างกาย หรือไปพบแพทย์พบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านได้แนะนำในเรื่องของการแบบบางคนมีความเครียดมีความทุกข์อย่างเงี้ยนะคะ หรือมีปัญหาสุขภาพอะไรเนี่ย คุณหมอก็จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะคะ แล้วก็เข้ามาทำให้นะคะ มีเรื่องของสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะคะ หรือคนไหนที่มีปัญหาด้านกฎหมายต่างๆนี่ก็จะมีคนที่เก่งๆนะ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ อิทธิพลของไพ่นะคะ ที่ยังส่งผลในด้านดียังเข้ามาอยู่นะคะ โดยเฉพาะเดือนนี้การทำงานนะคะ จะมีช่องทางที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ รวมถึงคนที่ทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นะคะ หรือว่าขายของสวยงามต่างๆนะคะ ถือว่าส่งผลในด้านดี ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การอุปถัมภ์กันอยู่ ส่วนคนที่ทำงานประจำขอให้ใส่ใจในเรื่องของการทำงานนะคะ ผู้ใหญ่จะได้เห็นผลงานมากๆ และจะเข้ามาอุปถัมภ์แน่นอนนะคะ คือจะเป็นเดือนที่มีเสน่ห์กับผู้ใหญ่นะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ มองว่ารายได้ยังเข้ามานะคะ หลายช่องทางหรือยังมีการเงินที่ได้รับการอุปถัมภ์ในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึง ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดมีเสน่ห์นะ แต่จะพบรักที่ดีนะคะ บางคนก็พบรักจากสื่อออนไลน์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่หวานชื่นนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนไหนที่มีความคิดมีไอเดียนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ลองไปเสนอผู้ใหญ่นะคะจะได้รับการสนับสนุนนะคะ แล้วก็ส่งผลดีมากๆเลยนะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งความร้อนรุ่มเลย ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากๆนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ดาบเนี่ยเข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเองนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดเรื่องของปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะ การขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน กับผู้ใหญ่หรือกับผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเลิกคิดมากนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักปรับตัว แล้วก็ห้ามใช้อารมณ์ในเรื่องของการทำงานเด็ดขาดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินที่ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะมีรายจ่ายนะคะรั่วไหลออกไปมากกว่า1ทางเลยโดยเฉพาะเดือนนี้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้นะคะจะมีปัญหาเกิดขึ้นเรื่องของการต่อเติมเรื่องของการซ่อมแซมยังเข้ามาด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะถึงจะมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่จะผิดหวังเพราะเขาจะบอกว่านะคะเราดีเกินไปอ่ะหรือเราไม่ใช่สเปคนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่ความรักต้องปรับกันนะเดือนนี้แบบความสัมพันธ์ไม่ดีเลยนะคะเรื่องของสุขภาพเรื่องของร่างกายก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะหัวใจความดันนะคะการไหลเวียนของเลือด ช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะระบบขับถ่ายต่างๆไม่ค่อยดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นี้นะคะเป็นเดือนที่สบายใจนะคะอิทธิพลของไพ่ความสุขความสบายเข้ามาสถิตอยู่นะ รวมถึงนะธุรกิจการงานนะคะยังได้รับการสนับสนุนจากลูกค้ากลุ่มเก่าๆหรือมีลูกค้าเก่าๆกลับเข้ามาช่วยเหลือกันนะคะอาจจะเป็นเดือนที่นะธุรกิจการงานไปเรื่อยๆนะคะแต่ถือว่าส่งผลในด้านดีเพราะจะมีการพูดปากต่อปากออกไปทำให้มีเรื่องของการอุดหนุนจุนเจือกันในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังดีโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดหรือการเจรจานะจะทำให้เรื่องของรายได้เข้ามาเรื่อยๆเลย ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันนะคะ อาจจะพบคนเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะคะคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะอาจจะเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้ทำให้เรื่องของความรักมีความสุขแล้วก็มีความลงตัวสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความสุขที่มากจนเกินไปเรื่องของการกินเรื่องของน้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นี่ถือว่าดีเหมือนกันนะอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยเข้ามาทับอยู่ในวันเกิดของตัวเองทำงานด้านการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินต่างๆการเงินการลงทุนไฟแนนซ์นะคะอันนี้มองว่าถูกโฉลกหมดเลยกำลังเดินเรื่องที่จะซื้อบ้านซื้อรถหรือเดินเรื่องกับสถาบันการเงินต่างๆนี้มองว่าจะได้หรือมีข่าวดีนะคะการทำงานมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็มีความคิดที่จะลงทุนเพิ่มเติมอันนี้มองว่าก้าวหน้าแน่นอนส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะสามารถที่จะทำให้เรื่องของการเงินหรือการลงทุนเกิดกำไรที่เพิ่มมากขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้นะส่วนในเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์รักที่ยังช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็ยังเป็นคู่ที่อาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนร่วมกันด้วยนี่ถือว่ายังส่งผลดีมากๆเลยโดยเฉพาะคนไหน ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยกำลังมีเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้น ทองคำคริปโตต่างๆนี่นะคะ นี้มองว่ายังเกิดโอกาสนะคะ แต่ก็ต้องมีเรื่องของการไปเรียนรู้หรือการต่อยอดหรือการทำกำไรนะ จะทำให้ส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่ไม่ได้ลงทุนด้านนี้ก็ถือว่าธุรกิจการงานของเราก็เกิดการเงินที่ดีนะคะ แล้วก็เกิดสภาพคล่องด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงาน แล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือนะคะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันเสาร์ และก็วันศุกร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์ และก็วันพฤหัสบดีนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ Papravarin ไพ่ยิปซีพยากรณ์จะมาส่งต่อดวงชะตาให้กับทุกท่านในแต่ละเดือนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ